เซ็ตสร้างฐานมีโอกาสลุ้นปรับตัวขึ้นทำนิวไฮรอบใหม่ UOB แนะนำกองทุน Trigger Fund ผลตอบแทน 10% ทองคำถ้ายืนเหนือ 1,315 เหรียญยังเป็นขาขึ้นระยะกลาง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:05 น.จนถึงเวลา 17:30 น.นะคะวันนี้พบกับดิฉันเมธินีแล้วก็อาจารย์ณัฐวุฒินะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเรายังอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะวันนี้เราอยู่กับคุณกุลฉัตรจันทวิมลหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์และกลยุทธ์การลงทุนบลจ. UOB นะคะพร้อมกับคุณธนสินกลีบลำเจียกนะคะ Chief of Commercial Officer บริษัท Ausiris จำกัดสวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แน่นอนที่สุดว่าครบเครื่องจริงๆรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นของเรามีทั้งเรื่องของกองทุนทองคำแล้วก็หุ้นนะคะแต่ว่าช่วงแรกนี้ค่ะ Market Highlight เราจะไปติดตามดูกับอาจารย์ณัฐกันดีกว่าว่าวันนี้ตลาดหุ้นของเราเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะแล้วก็มูลค่าในการซื้อขายก็ดูเหมือนจะไม่มากนักพรุ่งนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงอาจารย์ณัฐคะนักลงทุนควรจะซื้อถือหรือว่าขายดีคะ
ซื้อถือหรือว่าขายนะครับเรายังคงอยู่ที่ ซื้อนะครับบ่ายนะครับเหตุที่บอกว่าซื้อเพราะว่าบอกว่าน่าจะยังขึ้นต่อนะครับน่าจะยังขึ้นต่อนี่ก็ปัจจัยหนุนยังคงเป็นเรื่องเดิมๆอยู่นะครับนี่ก็คือการเก็งกำไรในเรื่องของงบการเงินงวดไตรมาส 4 ซึ่งเป็นงวดประจำปี 2556 ที่ทยอยออกมาในระหว่างนี้แล้วก็จะมีการประกาศจ่ายปันผล การประกาศจ่ายปันผลก็จะเป็นฤดูกาลนะเป็น season ที่ขึ้นเครื่องหมาย XD จากนี้ไปเนี่ยนะครับถึงประมาณสิ้นเดือนมีนาคมไป ทำไม ใช้คำว่าเป็นการสร้างฐานนะครับหน้าตานั้นคล้ายๆกับทางหุ้นโลกค่อนข้างจะก๊อปปี้กันมาเลยทีเดียวนะครับตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้บวกขึ้นมานิดเดียวนะครับ 0.06% ปิดทำการแถวประมาณสักเกือบๆสัก 1,305 จุดนะครับระหว่างวันขึ้นไป 1,309 ต่ำสุด 1,302 คล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับก๊อปปี้มาเมื่อวานต่ำสุดนี่ก็ 1299 ขึ้นไปสูงสุด 1312 นะครับเป็นการสร้างฐานคล้ายๆกับทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับทางด้านดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนติดลบไปนิดหน่อยนะฮะ 0.17% ส่วนดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ล่วงหน้าเวลานี้ก็บวกอยู่นิดหนึ่งนะครับประมาณสัก 20 จุดนะครับในขณะที่ DAX ของเยอรมนีนะครับซึ่งเอามาเป็นตัวแทนของภูมิภาคยุโรปก็ติดลบนิดหน่อยนะครับ ตลาดหุ้นย่านภูมิภาคเอเชียวันนี้มาดูห่างเสงเลยก็แล้วกันนะครับสามารถที่จะตีมาบวกได้ในช่วงท้ายๆนะ 0.54% แล้วก็ย่านโซน TIP นะครับฟิลิปปินส์บวกนิดหน่อยนะครับจาการ์ตาคาร์บสิตนั้นก็ติดลบไปประมาณสัก 1% ที่บอกว่าเป็น ช่วงของการสร้างฐานนั้นก็เนื่องจากว่าขึ้นไปในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วนี่สูงสุดเนี่ยนะครับ 1,333 เสร็จแล้วก็ถอยย่อลงมานะครับถอยย่อลงมาที่ลงมาลึกกว่าแนวรับทางจิตวิทยา 1,300 จุดลงไปลึกสุด 1,294 จุดที่บอกว่าสร้างฐานหน้าตายังคล้ายๆเดิมที่เล่าให้ฟังมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือฐานยกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากเดือนมกราคม 1,200 นะครับถัดมาก็แถว 1,250 ถัดมานี่ก็แถวประมาณสัก 1,260 จุดนะครับ โลเที่ยวก่อน 1,288 ลงมาเที่ยวนี้ 1,295 แปลเป็นไทยก็คือว่าทำจุดต่ำเนี่ยยกสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นการพักฐานแล้วก็สร้างฐานเพื่อที่จะขึ้นต่อทำไมคิดว่าจะขึ้นต่อนะครับก็มาดูหน้าต่างอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทิศทางของตลาดนี้เวลาปรับตัวเพิ่มขึ้นในแต่ละเที่ยวในช่วงตั้งแต่ต้นปีมกราคมที่ผ่านมาได้จะทำจุดไฮหรือว่านิวไฮสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากแถวประมาณสัก 1,250 นะฮะมาแถว 1,280 1,300 แล้วก็เที่ยวล่าสุดที่ 1,333 เพราะฉะนั้นถ้าฐานคำเจอแล้วบริเวณนี้นะฮะก็คือ 1295 บวกลบโดยประมาณเนี่ยนะครับถ้าขึ้นไปเที่ยวหน้าก็จะเป็นแถวประมาณสัก 1,350 นะครับดีๆกว่านั้นมีไหมพอมีฮะก็คือเกิน 1,400 ไปแถวใกล้ๆ 1,450 จุดแต่ว่ายังคงจะต้องรอปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา เป็นปัจจัยหนุนนะครับในขณะที่ปัจจัยเสี่ยงก็อย่าเยอะเกินเหตุนะ ถึงจะมีโอกาสขึ้นไปแถวนู้นแต่ถามว่าโอกาสที่ใกล้ๆที่น่าจะมีโอกาสที่สุดที่เท่าไหร่ 1,350 เมื่อไหร่ก็ within the week ก็คือภายในสัปดาห์หรือ2สัปดาห์นะครับกลยุทธ์ทำยังไงก็เลยบอกว่าซื้อเพื่ออะไรเพื่อเอาไปขายแถวไหน 1,350 วันนี้ไปดูหุ้นเด่นตัวหนึ่งที่ลงมาสร้างฐานค่อนข้างที่จะแน่นปักนะฮะแล้วก็ระดับราคาก็ถือได้ว่า under value ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับนี่ก็คือหุ้นตัวทางด้านธนาคารธนชาตนะครับธนชาตขึ้นไป รอบปีที่ผ่านมานี้สูงสุดประมาณสัก50 บาทนะฮะแล้วก็ได้แรงหนุนจากทางบริษัทเนี่ยทุ่มเงินลงไปเพื่อที่จะซื้อหุ้นนะฮะ คืนเพื่อบริหารทำไมซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารเขาเห็นว่าหุ้นเขาราคาต่ำเริ่มราคาที่ซื้อกันไปเยอะที่สุดเนี่ยแถวประมาณ48 บาทใกล้ๆดอยเลยนะครับ <laughs> ประมาณสัก 2,500 ล้านบาทณเวลานั้นนะครับเนื่องจากว่าเขาประเมินว่าหุ้นเขาค่อนข้างที่จะต่ำแต่ว่าหลังจากกลางปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงเวลานี้ก็ตกต่ำลงมาอย่างต่อเนื่องตามสภาวะอุตสาหกรรมของตลาดหลักทรัพย์ที่อยู่ในทิศทางที่เป็นช่วงของการตกปรับฐานรอบใหญ่ในช่วงนี้ผ่านมานะครับประเมินในเรื่องของระดับราคาปัจจัยพื้นฐานให้ไว้ที่50 บาทนะฮะทำไมให้ไว้ที่50 บาทเนื่องจากประเมินว่าปีนี้น่าจะกำไรสุทธิต่อหุ้นใน5 บาทนะครับแล้วก็ถ้าข้ามช็อตไปปีหน้ามี growth อยู่หน่อยหนึ่งเกือบ6 บาท ตามสถิติย้อนหลังหุ้นตัวนี้เนี่ยเทรดอยู่ที่ค่า PE ประมาณสัก10 เท่านะครับ10 เท่าในย้อนหลังประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาใน5 บาทก็50เป็น50คูณง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้า discount ลงมาเหลือสักประมาณ8 เท่า 5 8 45 ก็คือระดับราคาไม่ควรจะขี้เหร่กว่า 45-50 บาท หมายถึงว่าทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับ dividend yield อยู่ที่ประมาณสัก 5% ถือได้ว่าเป็น หุ้นที่มี dividend yield อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะถ้าหากเปรียบเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจธนาคารที่มียิวอยู่ประมาณสัก 2-3% นะครับถ้าเปรียบเทียบกับเป็นตัวแบงก์ขนาดใหญ่เนี่ยได้ 3% นี้ก็หรูแล้วนะของเขานี่ได้ประมาณสัก 5% ก็ถือว่าดีกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับ story หลักๆก็คือต่ำกว่าระดับราคาปัจจัยพื้นฐานนะที่ 50 บาท แล้วก็ต่ำกว่าที่ระดับราคาที่บริษัทนะครับมีการทำ Treasury Stock ก็คือซื้อหุ้นคืนในกระดานเนี่ย48 บาทอยู่เยอะ แล้วก็ทางด้าน Technical Analysis นะครับ พบว่าสามารถที่จะสร้างฐานเหนือระดับ ฐานประมาณ 30 บาทเนี่ยได้เหนียวแน่น ระดับราคาปิดล่าสุดในกระดานวันนี้ 31 บาทสลึงนะครับ31 บาทสลึงแกว่งแคบมากนะแกว่งแคบแล้วก็volume หายไปเลยนะครับ สำหรับทางด้าน support นะครับอยู่แถวประมาณ 30-31 บาทนะครับในขณะที่กรอบแนวต้านย่อยด่านแรก 33 นะครับถ้า breakout ตรงนี้ถึงจะขึ้นไปประมาณสัก37 บาท 50 ตังค์ แล้วก็ target ใหญ่ๆ ถัดไปก็โน่นแล้ว 40-45 บาทนะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่หนึ่งเงินเย็น 2 มีเวลารอนะครับ3ก็คือคนที่ชอบของถูกแล้วก็ฐานแข็ง ความเสี่ยงคือยังไงถ้าต่ำกว่า 30 บาท stop loss เนี่ยราคาปิดล่าสุดวันนี้ 31 บาทสลึง หมายความว่ายังไงถ้าต่ำกว่า 30 บาทเกิด 29 บาท 75 stop loss ยอมแพ้ประมาณบาทหนึ่งนะฮะแต่ถ้าขึ้นมาแถวประมาณสัก33 บาทเนี่ยกำไร 2 บาทเนี่ยถ้าขึ้นมาตาม technical analysis นะครับประมาณสัก 40 บาทเนี่ยกำไรจากตรงนี้ไปประมาณสัก 10 บาทนะฮะ ก็ปิดความเสี่ยงสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง แต่ไม่เหมาะใครไม่เหมาะกับเทรดเดอร์ ที่เน้นในเรื่องของ speculate เก็งกำไรระยะสั้นๆ เพราะอะไร เพราะมันอืดยังไม่ขึ้นไปไหนมาไหนเทรดเดอร์จะเทรดหุ้นตัวนี้เมื่อไหร่ รอ breakout ตีทะลุ33 บาท follow buy ตรงนั้นจะไวแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปเร็วครับคุณเมย์ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์นัทค่ะโอ้โหตลาดหุ้นถือได้ว่าพรุ่งนี้นี่ต้องรอติดตามนะคะว่าจะกลับมาคึกคักได้หรือเปล่า แต่มากันที่เรื่องของกองทุนแล้วก็ทองคำกันต่อขออนุญาตเริ่มกันที่ทองคำกันก่อนนะคะทองคำอย่างที่บอกว่าปัจจัยเนี่ยอาจจะคล้ายคลึงกับทางหุ้นเรื่องของผลกระทบนะคะแต่ว่าถ้ามองการในแง่ของคุณณัฐสินที่มองว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ทางเทคนิคเองต่อราคาทองคำในช่วงนี้บ้าง
ครับ ครับ ก็จำได้เมื่อสัก2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยทองน่าจะยังไม่ทะลุ1,300
ยังไม่ทะลุเลย
นะผมยัง คุยกับอาจารย์นัทว่าเอ๊ะตอนนั้นหุ้นเนี่ย1,315แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหุ้นรอนิดนึงเดี๋ยวทองก็ยังมองเป็นบวกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> แต่ตอนนี้ทอง ตอนนี้แซงแล้วนะคะ
ก็ค่อยๆขึ้นมาครับ
<laughs> ค่ะ
เผลอแป๊บเดียวผ่านไป2สัปดาห์
ค่ะ
ตอนนี้ราคาหุ้นมาช่วงบ่ายนะครับเมื่อสัก
อืม
2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยครับขึ้นไป test high ในรอบ 4 เดือนนะครับก็คือขึ้นไป
ค่ะ โอ้
test อยู่ที่ 1,345 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ
อ๋อ
ก็เผลอแป๊บเดียวขึ้นมาแซงหุ้นนะครับ
แซงแล้วตอนนี้
แล้วก็ถ้าแปลงมาเป็นราคาทองบ้านเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
27,000 นะครับ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับทองทำไมถึงเผลอแป๊บเดียวขึ้นมาแซงหุ้นได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่า
เออนั่นน่ะสิคะ
ตัวเลข 1,300 ของหุ้นตัวเลข 1,300 เศษๆของทองก็น่าจะ ลุ้นบวกลบกันต่อไปเรื่อยๆเพราะอาจารย์นัทก็บอกว่าทองก็หุ้นก็ยังดีอยู่ซึ่งมุมมองของ Ausiris ก็มองว่าทองก็ยังเป็นบวกอยู่ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทองนะครับก็แบ่งออกเป็น2เรื่องหลักๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องเดิมก่อนที่เราคุยกันตั้งแต่ ปลายเดือนมกรานะครับก็คือเรื่องของมีแรงซื้อเข้ามานะครับจากเอเชียเนี่ยค่อนข้างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นจีนและอินเดียนะครับแล้วก็ภูมิภาคเอเชียทั้งหมดนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงอันนี้คือข่าวเก่าที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวเลขความตัวเลขดัชนีเกี่ยวข้องกับอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มออกมาไม่ค่อยดี ในช่วงสัก2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยก็ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ออกมาค่อนข้างต่ำ
อืม ค่ะ
ส่งผลให้ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง
อืม
ก็เป็นบวกกับทองอีกนะครับและผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเนี่ยก็คือว่ามีแรงซื้อนะครับจากกองทุนโดยเฉพาะ hedge fund เนี่ยเข้ามาในตลาดฟิวเจอร์ของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองสามเรื่องนี้ก็เลยทำให้ทองเนี่ยบวกขึ้นมาตลอดถ้าดูในภาพเนี่ยก็ประมาณ1เดือน1เดือนหลังจากนี้1เดือนที่ถัดออก1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีตัว ราคาทองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ
งั้นคุณทักษิณมองว่าทองในช่วงนี้เป็นขาขึ้นอันนี้พูดได้ไหมคะว่าเป็นขาขึ้น
ก็ ยังพูดคล้ายๆเดิมนะครับทีนี้ถ้าบอกว่า
<laughs>
แรงซื้อจากเอเชียนะครับ
ค่ะ
ภาพอเมริกาที่ไม่ค่อยดีซึ่งส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่านะครับแล้วก็ demand จาก hedge fund ที่เข้ามาซื้อเนี่ยผมคิดว่า ปัจจัยบวกพวกนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับทองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มอง
ในภาพใหญ่ๆเนี่ยเราก็ยังมองราคาทองเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมองว่าแนวรับแนวต้านที่ Ausiris มองไว้
ทีนี้ถ้าบอกว่าแนวรับแนวต้านผมแปลงเพื่อเหมาะกับนักลงทุนออกเป็น 2กลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
กลุ่มที่เป็นเล่นสั้นหน่อยนะครับ1345เป็นแนวต้านสำคัญระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องขายทำกำไรสำหรับคนเล่นสั้นถ้ากรณีที่ถือมาก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นชนแนวต้านแล้วนะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อของคนเล่นสั้นเนี่ย
อื ม ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,315 ถึง 1,320 เหรียญนะครับก็
ค่ะ
ขายก่อนเพื่อรอรับ ในกรณีที่ราคาโดนขายทำกำไรลงมานะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับคนถือยาวนะครับก็ไม่ได้ trading ผมคิดว่ายังรอได้นะครับแล้วก็โอกาสที่ทะลุ
ยัง
1,340 45 เหรียญเนี่ยยังเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
จะมีโอกาส อ่า
กลยุทธ์ที่เรามองทั้งภาพสั้นแล้วภาพยาวเนี่ยในกรอบก็เป็นแบบนี้ครับคุณนัท
ค่ะ มีโอกาสไปแตะที่1,400บ้างไหมคะถ้าเป็นทองคำ
คงต้องให้เวลากันแล้วครับแล้วก็เรายังได้คุยกันทุกสัปดาห์ผมก็สามารถมาอัปเดตได้ตลอดครับ
ให้เวลาสักนิดนึง <laughs> นะคะถ้ามองการในระยะนี้เองเนี่ยระยะสั้นๆถ้ามองกันในระยะสั้นๆก่อนคุณทักษิณมองว่านักลงทุนเองเมื่อสักครู่บอกไปแล้วว่ายังไงบ้างแต่ว่าถ้ามองในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
ครับ ครับ
ภาพรวมเลยกลยุทธ์ของนักลงทุนจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าอย่าต้องหาจังหวะซื้อนะครับแล้วก็
คือตอนนี้ช่วงนี้คือหาจังหวะซื้อ
หาจังหวะซื้อครับถ้าย่อตัวอ่อนตัวลง
ค่ะ
ยังเป็นโอกาสในการซื้อ และจุดที่เหมาะสมก็อย่างที่บอกก็คือว่า1345 13 1315 1320 แต่ในกรณีในภาพถ้าบอกว่าพูดกันยาวๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าทองหลุด 1,300 เนี่ยอาจจะดูไม่ดี ซึ่งผมคิดว่า
อืม
โอกาสที่หลุดเนี่ยยังเป็นได้ค่อนข้างยาก อย่างที่เรียนว่ามีปัจจัยบวกเข้ามาในระยะสั้นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันเรื่องทองกันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวช่วง2เราจะเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามกันแต่ตอนนี้ไปที่เรื่องของกองทุนกันบ้างเห็นว่าทาง UOB เองเนี่ยมีกองทุนที่น่าสนใจอยู่2กองทุนด้วยกันที่มาแนะนำในวันนี้เป็นกองทุนที่ลงทุนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นน่าสนใจมากเลยนะคะกองทั้ง2กองนี้กองแรกมีชื่อว่ากองทุนเปิด
ครับ ใช่ ใช่ครับ
Trigger Fund 10% นี่คือคุ้นหูกันดีอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นกองทุนที่11แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตัวที่2เนี่ยเป็นกองทุนเปิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
UOB Smart Japan Small and Mid Cap Fund
ครับ
นะคะ2ตัวนี้เริ่มต้นกันตัวแรกก่อนลงทุนในประเทศก่อนเรา
ครับ
IPO ตั้งแต่
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ย
ใช่ครับผม
มีลักษณะมีปัจจัยอะไรที่เราจะต้องมองว่าเอ๊ะน่าสนใจบ้างสำหรับนักลงทุนคะ
ครับ ก็ สำหรับกองทุนไทย Trigger Fund นะครับ 10% กองที่
ค่ะ
11 นะครับก็เรามองว่าจังหวะนี้นะครับจังหวะที่ตลาดหุ้นมีการย่อตัวลงนะครับหรือคำที่อาจารย์พูดเมื่อกี้คือปรับฐาน
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งซึ่ง สามารถที่จะให้ผู้ลงทุนนะครับสร้างโอกาสลงทุนในหุ้นนะครับในต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำ
อืม
นะครับแล้วก็เราทางบลจ.เราเองเนี่ยเราก็มีมุมมองสำหรับตลาดหุ้นเนี่ยที่ target เนี่ยอยู่เหนือ 1,400 นะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่งมองว่าจะสามารถทำผลตอบแทนให้กับลูกค้าได้
ค่ะ
10% นะครับ
อ๋อ
โดยลักษณะของกองทุนก็คือเราจะมีการแบ่งจ่ายกำไรให้กับลูกค้าทีละ 5% นะครับเมื่อถึง
ค่ะ
5% แรกหรือ NAV 7 แตะที่ 10.5 เราก็จะมีการ ตัดกำไรคืนให้กับลูกค้านะครับแล้วก็
อืม
5% ที่2เนี่ยเราก็จะคืนกำไรพร้อมกับเงินต้นทุนให้กับลูกค้าด้วยนะครับจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลานะครับผมว่านำเงินมาให้
ค่ะ
Fund Manager ซึ่งอยู่ใกล้ชิดตลาดนะครับแล้วก็ตลาดในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์นะครับแล้วก็บลจ.เราก็เป็นบลจ.ที่ มีความเชี่ยวชาญในการบริหารหุ้นแบ
ค่ะ
บ Active Fund นะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้ามานะครับ10 กองที่ผ่านมานะครับกองนี้เป็นกองที่
อืม
11 เราก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง
ค่ะ 10กองที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็10 กองที่ผ่านมาผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คืนผลตอบแทนให้ตามที่เป้าหมายตามที่ตั้งเป้าหมายให้กับลูกค้าทุกกองนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรามั่นใจนำเสนอให้กับลูกค้านะครับ
ขั้นต้นในการลงทุนถ้าหากสนใจ 2,000 บาท
2,000 บาทครับ ใช่ครับ IPO ตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่ผ่านมาจนถึงวันศุก
ค่ะจนถึงวันศุกร์
ร์นี้นะครับครับก็ซื้อผ่านธนาคารทหารไทย
ค่ะ
นะครับได้
ค่ะถ้ามองก็สามารถไปซื้อผ่านธนาคารทหารไทยได้ด้วยนะคะนะคะไปดูกันอีกกองหนึ่งกองนี้ไปลงทุนที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เป็นกองทุนเปิดเรียกว่าเป็น UOB Smart Small and Mid Cap Fund ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้มีปัจจัยอะไรหรือว่าพื้นฐานอะไรที่เรามองว่าเอ๊ะเราไปลงทุนในญี่ปุ่นทางคุณกุลศักดิ์เองมองว่าตอนนี้เองญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้ามองเราในแง่ของเศรษฐกิจ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นหรือเศรษฐกิจประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็เป็นธีมนะครับกำลังมาต่อเนื่องจากปีที่แล้วปี 2013 นะครับญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งตัวเลขไม่ว่าจะตัวเลขเศรษฐกิจนะครับปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเรามองว่าปีนี้นะครับมุมมองน่าจะไปต่อได้สำหรับปี 2014 นะครับเราก็เลยรีบ นำการลงทุนในญี่ปุ่นมานำเสนอให้กับลูกค้านะครับหรือผู้ลงทุนนะครับโดยที่จุดเด่นของกองนี้นะครับก็เรามีการที่จะร่วมมือกับ
ค่ะ
Fund Manager ที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
เราให้ บริษัท Sumitomo Mitsui Asset Management เนี่ยเป็นผู้บริหารนะครับ
คือนี่เป็นข้อดีเลยใช่ไหมคะเป็นจุดเด่นเลย
ใช่ครับเป็นจุดเด่นของกองทุนเราให้ผู้จัดการกองทุนสัญชาติญี่ปุ่นนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็บริหาร
ค่ะ
portfolio ให้เลย
คือเขาก็คุ้นเคยกับตลาดของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็นโยบายเราเนี่ยเราก็มีการจำกัดนะครับแล้วก็เฉพาะเจาะจงไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กนะครับและขนาดกลางนะครับซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญ
ค่ะ อืม
แล้วเรามองว่าน่าจะทำผลตอบแทนได้ดีนะครับสำหรับกองนี้นะครับแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมานะครับซูมิโตโมมิตซุยนะครับหรือ
อืม
Fund Manager สัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเราก็มีความเชื่อมั่นว่าในอนาคตบวกกับธีมนะครับของประเทศพัฒนาโดยเฉพาะญี่ปุ่นกำลังมานะครับก็น่าจะเป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการกระจายความเสี่ยงให้กับลูกค้าอีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจากแบ่งพอร์ตมาลงในทุนไทยจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Trigger 11 หรือกองทุนในหุ้นไทยแล้วนะครับก็กระจายการลงทุนไปลงในหุ้นต่างประเทศนะครับก็น่าจะเป็นจุดเสริมให้ portfolio ของลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะกระจายการลงทุนกระจายความเสี่ยงอีกทางหนึ่ง
ตัวนี้ความเสี่ยงอยู่ในระดับไหนคะกองทุนนี้
ความเสี่ยงสำหรับกอง UOB Smart Japan นะครับ Mid and Small Cap เนี่ยก็คือความเสี่ยงระดับ6นะครับเป็นกองทุนหุ้นนะครับที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศ
ค่ะ ระดับ 6 เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนยังไงคะ
นักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงหรือความผันผวนในหุ้นได้นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ ในเรื่องความเสี่ยงก็อยู่ที่เลเวล6นะครับเท่ากับกองทุนหุ้นทั่วไปนะครับ
ตอนนี้เปิดขายหรือยังคะ IPO หรือยังคะ
เปิดขายวันเมื่อวานนะครับวันที่นะครับวันที่
เมื่อวานใช่ไหมคะอ๋อ
25 กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่
ค่ะ
5 มีนา
วันที่
ครับ
25 เมื่อวานนี้จนถึงวันที่ 5 มีนานะคะโอ้โหถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนยังคะ
ครับถึงวันที่ 5 มีนาใช่ครับผม ใช่ครับทางธนาคาร UOB
ทางธนาคาร UOB เนี่ยถ้ามองเรื่องของการประกันความเสี่ยงบ้าง
ใช่ครับผม
เรามองในแง่ของอัตราการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆไว้ด้วยไหมคะ
อ๋อจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญของกองนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าในช่วงที่ค่าเงินบาทและค่าเงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความผันผวนหรือมีการเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันเนี่ยนะครับผู้จัดการกองทุนก็ยังไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความผันผวนมากไปกว่าที่
ค่ะ
Fund Manager คาดเนี่ยเราก็อาจจะมีการปกป้องความเสี่ยงหรือการป้องกันความเสี่ยงให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มีผู้จัดการกองทุนไทยนะครับอันนี้เป็นผู้จัดการกองทุนไทยที่จะสามารถดูแลเรื่องความเสี่ยงตรงนี้ในเรื่องของค่าเงินให้ด้วยอีกทางหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนทองคำแล้วก็เรื่องหุ้นนะคะเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาถามกันสดๆค่ะในช่วงหน้า
นะครับ
Way to Wealth พักกันสักครู่ค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
กลับมาในช่วง Way to Wealth นะคะอย่างที่บอกไปว่าเราจะเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามเรื่องของกองทุนทองคำแล้วก็หุ้นนะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 027257997 นะคะวันนี้ครบเครื่องอีกแล้วทั้ง 3 เรื่องเลยนะคะอาจารย์นัทก็มาประจำการเรียบร้อยพร้อมที่จะ
วันนี้สามหนุ่มฮะ
ตอบคำถามนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจ
สามหนุ่มสามมุม <laughs> อ่า
อาจารย์น่าสนใจไหมคะกองทุนที่ทาง UOB เขาบอกว่า โอ้โห Trigger Fund 10% เลย
อ่า คือผมมี question อยู่อย่างนี้หน่อยหนึ่งคุณกลวัฒน์นะฮะว่าจะทำได้ยังไง
ค่ะ
10% ในเมื่อ สถานการณ์บ้านเมืองก็ยุ่งยากวุ่นวายอย่างนี้ แล้วก็หุ้น Big Cap นี่ก็ขึ้นยากอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่า ทาง foreign ก็ขายกันอยู่ทุกวันนะก็เลยมี question อย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็เอาเป็นภาพใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับเราบลจ.เรามีมุมมองนะครับก็
ครับ
Index เนี่ยนะครับหรือเซ็ตเนี่ยมีมองว่า ปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่เหนือ 1,400 นะครับซึ่งถ้ามอง
อืมอืม
upside ตรงนั้นเนี่ยก็โอกาสที่จะทำ 10% ก็มีโอกาสนะครับ
อืม
บวกกับการบริหารเชิง active นะครับเชิงรุกนะครับ
อืมแล้ว อะไรคือ active อะไรคือเชิง
ก็การบริหารเชิงรุกก็คือเรามีการ เลือกหุ้นนะครับที่ดีนะครับหุ้นที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงนะ
อืม ฮะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเน้นเป็นหุ้น
มี
growth ก็ไม่ใช่ big cap อย่างเดียว
เน้นเป็นหุ้น growth ใช่ครับผมเน้น
ก็ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะจะขึ้นได้ไง big cap ที่โดนฝรั่งกดอยู่ทุกวัน
ครับก็เราเลือกหุ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
<laughs> โอเค
mid cap small cap หรือว่า
อื ม
big cap นะครับเราก็ดูตัวไหนที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางกำไรที่ดีครับเราก็มีราคาที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ฮะ ครับ ครับโอเคถ้าแบบนี้พอเป็นไปได้ครับเป็นไป
นะครับ ครับผม
ค่ะ
ได้ครับ
ก็ยังน่าสนใจอยู่เดี๋ยวไปกันที่สายคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสายจากคุณนิตยาค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ดีค่ะ
ค่ะ
ขอเรียนถามตัวทิปโก้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ติดที่15 บาทนะคะ แล้วก็ตัว EA อยู่ที่ 9บาท
เอา ขอตัวเดียวครับผมฮะเอาเลือกมาสักตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอทิปโก้ดีกว่า
ขอทิปโก้นะคะ
ทิปโก้
ค่ะก็ถือจำนวน
ค่ะ
ทิปโก้
มาก15 บาทจะทำอย่างไรฟังทางทีวีนะคะ
ทิปโก้ผลไม้ใช่ไหมไม่ใช่ทิปโก้ยางมะตอยนะ
ขอฟังทางทีวีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเป็นตกลงคือเป็นทิปโก้ผลไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะผลน้ำผลไม้ค่ะ
<laughs> โอเค นึกว่าเป็นทิปโก้ยางมะตอยนะครับ15 บาทก็ลำบากลำเค็ญกันอยู่พอสมควรเนี่ยนะฮะ
ค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรค่ะ
หนึ่งก็คือเดี๋ยวพาไปดูหน้าจอนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับหนึ่งก็คือว่าเจอฐานนี่ไปเรียบร้อยแล้ว ฐานนี่ค่อนข้างที่จะแน่นแน่นมากนะฮะ ฐานที่ว่าของเขาเนี่ยนะครับก็คืออยู่แถวประมาณสัก6 บาทนะแน่นเปี้ยนะ พอ ฐานตรงนี้แน่นเปี้ยแล้วก็ คือไม่แย่กว่านี้นะก็คือไม่แย่กว่านี้ณระดับราคาปัจจุบันอยู่แถวประมาณสัก7.50 บาทเรียกว่าอยู่แถวประมาณ bottom line นะ อยู่แถวระดับราคา bottom line ในขณะที่โอกาสที่จะฟื้นไป15 บาท ในไวๆนี้มีไหมลำบากฮะ นี่ถ้าผมบอกว่าจะไป15 บาทนี่ปลอบใจแน่ๆนะแต่ว่า <coughs> ถ้าประมาณสักแถว10 บาทนี่พอมีโอกาส ผมแนะนำมาให้ดูงี้ก็คือผลประกอบการในงวดของไตรมาส 4แล้วก็เป็นงวดสิ้นปีนี้แล้วก็จากทิศทางข้างหน้าว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไงดูตรงนั้นแหละตรวจดูนั้นอันดับแรกถ้าตรวจดูอันนั้นไม่มีปัญหาเสร็จแล้วก็มาซื้อเฉลี่ยแถวราคาประมาณนี้ตั้งแต่ประมาณสัก7.50 บาทมาแถวประมาณ6 บาทเพื่ออะไรเพื่อจะไปขายออกสักแถวประมาณ10 บาทดีๆผมว่าไม่เกิน12 บาทแล้วก็ได้ทุนคืนครับผมครับ
ค่ะละค่ะคุณนิตยาได้คำตอบแล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะก็ยังคงมีอีกหลายสายที่อาจจะขออภัยด้วยนะคะที่อาจจะโทรเข้ามาแล้วเวลาของเราค่อนข้างจำกัดจริงๆวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะสำหรับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะสามารถกลับมาชมรายการรู้ก่อนรวยกว่าได้นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะพรุ่งนี้กลับมาติดตามได้นะคะเวลา 13:05 น.จนถึงเวลา 13:30 น.แล้วก็เวลาช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ 17:05 น.จนถึงเวลา 17:30 น.วันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ